Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you. ลูกบอกว่าพ่อไม่เคยตัดชุดให้หนูเลยสักครั้ง แต่พ่อมองว่าพี่ๆแม่ๆ support แล้วก็ตัดให้เยอะมาก วันนี้ถือโอกาสนะครับ ตั้งใจขอบคุณร้านศิวาลัยนะครับ ตัดชุดให้ลูกวันนี้นะครับ กับงานปักมือขอบคุณพี่เจมส์มากๆนะครับ ขอให้หนูมีความสุขที่สุดในวันเกิดนะอีหลาเด้อครับขอบคุณทุกคำอวยพรที่ให้ลูกสาวผมนะครับ
พี่
ฮะ
พี่
ครับ
หอมหนูนั่นไง
คุณย่ามาแล้วค่ะหลานยางามบอไว้พ่อให้หลานจะเข้าเนี่ย
คือสั่น เด้ออีหลาเอ้ย
พี่ทิชู
อันอีหลาเนี่ย
อาสวดนะครับพี่น้อง
แต่มากกว่านั้นครับ อยากให้เจอแม่ผู้ให้กำเนิดน้องอ๊ะอาย คุณแม่อ้อยครับ เปิดหน้าในเปียงเสา
เอา
สดๆให้แม่อ้อยหน่อยครับ
ขอบคุณทั้งคุณย่าแล้วก็คุณแม่แล้วคุณพ่อที่ชมทั้งบ้านพร้อมนะครับ
ครับ ขอบคุณครอบครัวที่ทำเพื่อลูก
ที่ ครับ
ครับ
ที่เฮ็ดให้เด็กหน่อยคนหนึ่งเกิดมาได้มาเป็นครูบุญของนกพงศกรในมื้อนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณที่
ครับ
support ลูกสาวคนนี้นะครับ
สดๆให้น้องอายเจ๊เทียนเลยนะครับพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณกำลังใจครับ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคน
ค่ะอีหลาน้อยก็ขอขอบคุณมาลัยทุกดวงด้วยนะคะ ขอบคุณความหักความแพงจากพ่อพ่อแม่แม่สุขุสุคนนะคะ ขอบคุณของขวัญวันเกิดให้อีหลาน้อยพร้อมนะคะ ขอบคุณย่าลำดวนด้วยนะคะสื่อท่องให้ร้านค่ะพี่น้อง
ครับขอบคุณพี่น้องนะครับ แล้วก็ต้องขอโทษขออภัยแฟนๆที่รอชม